ช่วงรักเลือกได้ สนับสนุนโดยบะหมี่อบแห้งกึ่งสำเร็จรูปตรามาม่าราเมงรสสไปซี่มิโซะ
วันนี้รักเลือกได้พามาทำความรู้จักกับชุมนุมดนตรีไทยและชุมนุมนาฏศิลป์ครับ โรงเรียนมหรรณพารามส่งเสริมให้น้องๆได้ฝึกทักษะในด้านที่ตนเองสนใจ จนน้องๆเห็นคุณค่าความงดงามของความเป็นไทยและนำมาสู่การอนุรักษ์วัฒนธรรมนั่นเองล่ะครับ
อยากถามน้องๆเกี่ยวกับเรื่องของความรักว่ารักแบบไหนทำให้เราเจ็บหัวใจมากกว่ากัน ระหว่าง แอบรักเขากับเป็นรักแอบของเขา
เออพวกแก พวกแกสองคนคิดว่าการที่เราแอบรักกับรักแอบ แบบไหนมันจะทำให้เราเจ็บใจมากกว่ากัน
แกมาถามอะไรเนี่ยไม่มีปูทางอะไรมาก่อนเลยเหรอ
นั่นน่ะสิแถมยังมาแย่งหน้าที่ขี้สงสัยของฉันไปอีกอะ
เออนะ
ฉันเนี่ยนะคิดว่า แอบรักอะเจ็บที่สุด พวกแกก็รู้ใช่ไหมอะว่าฉันน่ะชอบกันมาตั้งนานแล้วอะแต่ฉันก็ได้แค่มองใช่ปะ เอาง่ายๆเลยนะเขาอะยังไม่เคยชายตามองฉันเลยสักครั้งเดียว
แต่ฉันว่านะ รักแอบอะเจ็บกว่าอีก คิดดูแล้วกันนะ ทำเหมือนเป็นแฟนกันไปดูหนังไปเที่ยวแต่ไม่ได้เป็นแฟนกันน่ะคิดดูเจ็บกว่าตั้งเยอะนี่ไม่ได้อินอะไรเลยนะเนี่ย
เอ้าแล้วทำไมพวกแกสองคนเนี่ยถึงไม่ตัดใจไปซะเลยล่ะ
เรื่องของฉัน
เฮ้ยออกลูกดราม่าใส่ซะอีกอะไรเนี่ย
เอา สาวๆสักคนหนึ่งก่อนสาวๆสักคนหนึ่งดีกว่า อ่ะหนูละกันอ่ะปรบมือเพื่อนหน่อย สวัสดีค่ะ
สำหรับหนูอันไหนน่าจะเจ็บมากกว่ากัน
เป็นกิ๊กเขาค่ะ
เป็นกิ๊กเขาเหรอ ทุกวันนี้ถามก่อนว่าเคยแอบชอบใครไหม
เคยค่ะ
เยอะแยะเลยใช่ไหมเยอะแยะเลยฮะทำไมถึงจะน่ากลัวมากกว่า
ได้เป็นกิ๊กเขามันก็มันผิดอะค่ะ
อ๋อ ถึงแม้ว่ามันจะสนุกแต่มันรู้สึกผิดอยู่ข้างใน
ใช่รู้สึกผิดอยู่แบบตัวเรารู้ดีอะค่ะว่าแบบเออเราไม่ควรจะไปทำแบบนี้กับเขาอะไร
สเปคสาวฟิล์มเป็นยังไง
ผู้หญิงดัดฟันครับ
ชอบอะไรนะ สองสถานการณ์นี้ แบบไหนเจ็บมากัน
เป็นรักแอบของเขา
เป็นรักแอบของเขาพูดถึงเรื่องของแอบรักเขาก่อนเคยแบบแอบปลื้มใครมากไหม
เออ
แอบแบบแอบชอบมากเลย สำหรับในกรณีแอบชอบถ้าเขาไปมีแฟนเราจะรู้สึกเสียใจไหม hurt ใช่ไหม
ไม่น่าถามนะครับ
hurt เลยไหม hurt เลยนะหนักไหมตอนนั้นหนักไหมตอนที่แอบชอบเขาแล้วเขามีแฟน
จึกครับ
จึกครับ
แปลว่าเจ็บมากค่ะเจ็บมาก
มันจึกเลยฮะแต่หมายความอีกกรณีหนึ่งเราเจ็บกว่า ทำไม
มันไม่มีสิทธิ์ถึงขนาดแฟนครับ
เปิดตัวไม่ได้ ให้โลกรู้ไม่ได้แสดงว่าเราเป็นคนที่อยากจะเปิดตัวเรื่องแฟนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ก็อยากครับ
เราคิดว่าแบบไหนน่าจะจี๊ดอกมากกว่ากัน
รักแอบค่ะ
ทำไมถึงกลัวข้อสอง
ไม่อยากเป็นตัวสำรองของใคร
ไม่อยากเป็นตัวสำรองค่ะ สวยเลือกได้
รักแบบไหนเจ็บหัวใจมากกว่าวัยรุ่นหน้าตาดีที่ช่างช่วยออกไอเดียรักมาแล้วไปฟังกันเลยครับ
แอบรักเขาครับเหมือนเราไม่กล้าที่จะไปบอกเขาอย่างเงี้ยครับได้แค่แอบรักมันก็รู้สึกทรมานบอกเขาไปครับตรงๆว่าเราแอบชอบเขาอยู่
แอบรักเขาครับเพราะว่าเหมือนเรารักอยู่ฝ่ายเดียวครับ
เป็นรักแอบค่ะไปแย่งคนอื่นเขาอะมันก็ไม่มีความสุขมันก็เหมือนหลอกตัวเองอะค่ะว่ามันเป็นของเราแต่จริงๆมันก็ไม่ใช่ถ้านอกใจแฟนมารักเราได้ก็คงไม่รักไม่รักเราจริง
รักแอบครับรักคนที่มีเจ้าของแล้วมันก็ต้องเจ็บเป็นธรรมดาอยู่แล้วยังไงเราก็หาใหม่ดีกว่า เอาคนที่เขาโสดดีกว่า
เป็นรักแอบค่ะมันแย่กว่าไม่ใช่ของเราอะอยู่คนเดียวดีกว่าไหม ไม่ต้องไปชอบเขาหรอก
เป็นรักแอบค่ะเราต้องแอบแอบอะค่ะเวลาคิดถึงหรือเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่สามารถไปหาเขาได้
แอบรักครับผมตรงที่เราอาจจะไม่ได้บอกคนที่เราชอบอะไรเงี้ยครับก็มีความยินดีกับเขาครับในเมื่อเราเห็นคนที่เรารักมีความสุขก็น่าจะโอเคแล้วครับ
รักแอบนะคะรักแอบเนี่ยก็คือหมายถึงว่าต้องเป็นมือที่สามใช่ไหมคะถ้าเราเข้ามาทีหลังเนี่ยเราก็ต้องเจ็บที่สุดมันไม่มีอะไรดีเลยค่ะ สำหรับการเป็นตัวสำรองถ้ารักตัวเองอะนะคะก็ต้องเดินออกมาให้เร็วที่สุด
รักแอบค่ะต้องเจ็บกว่าแอบรักอยู่แล้วอะถ้ารู้อะก็ไม่ควรที่จะก้าวเข้าไปตั้งแต่แรกคิดที่จะเป็นมือที่สามหรือตัวสำรองตั้งแต่แรกอะมันไม่มีวันได้เป็นที่หนึ่งอยู่แล้วอะคือเป็นแค่ตัวคั่นเวลาเท่านั้นเองอะค่ะ
เป็นรักแบบไหนที่เจ็บหัวใจของเรามากกว่ากัน
รักแบบไหนเจ็บหัวใจมากกว่าน้องๆฟันธงมาว่าแอบรักเขา สิบห้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นรักแอบของเขา แปดสิบสี่จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ Love Tutor ช่วยฟันธงความเจ็บให้ด้วยครับงานนี้
เวลาเราพูดคำว่าเจ็บเนี่ยนะครับบางทีอาจจะมองไม่เห็นว่าภาพลักษณ์เป็นไงน้อง แต่ถ้าเกิดเราเอาคำนั้นว่าเป็นความทุกข์ได้ไหมครับน้องมันทุกข์ใช่ไหมครับ มันทุกข์ใช่ไหมครับไอ้เจ็บนี่คือมันมีความทุกข์ใจใช่ไหมครับ นี่เวลาเราจะพูดคำว่าความทุกข์เราจะพูดว่าความสุข เราเอาตัวอะไรเป็นบรรทัดฐาน เอาตัวเราหรือเอาตัวคนอื่น เราเอาตัวเรา เพราะฉะนั้นเขาถึงมีคำพูดว่าจะทุกข์หรือจะสุขมันก็อยู่ที่แนวคิดของเราใช่ไหมครับแต่ความทุกข์หรือความสุขของเราในแนวคิดของเรานั้นน่ะ มันก็ต้องยึดถือสังคมด้วยเหมือนกัน เพราะเราอยู่ในสังคม เราคงไม่สามารถแยกตัวออกไปจากสังคมได้ถูกไหมครับ ถ้าเกิดเรานั่งมองเนี่ยการที่เราไปแอบรักใครเนี่ยพวกน้องๆมองคนที่แอบรักแบบดูถูกหรือแบบให้กำลังใจครับ เขาตอบมาเลยแต่ขณะถ้าเกิดว่าน้องมีเพื่อนสักคนหนึ่งไปเป็นรักที่แอบของใครสักคนหนึ่งน้องจะให้กำลังใจไหมครับ น้องอาจจะแอบดูถูกเล็กๆด้วยใช่ไหมครับน้องอาจจะสายตาที่เหยียดหยามดูด้วยก็ใช่ไหมครับในขณะที่น้องไปทราบอีกคนหนึ่งที่แอบรักใครอยู่เนี่ยน้องอาจจะมองด้วยเห็นใจให้กำลังใจใช่ไหมครับ และแบบนี้คนที่โดนแบบไหนมันทุกข์ใจกว่ากันครับ คนที่แอบเป็นคนรักเขาก็จะทุกข์ใจกว่าเพราะคนรอบข้างเหมือนลงโทษใช่ไหมครับมันเจ็บตรงนี้แหละ มันเจ็บตรงที่ว่าไปเป็นรักที่แอบของใครแล้วไม่มีใครให้กำลังใจเลยแถมจะมีคนบอกว่าที่ทำเนี่ยไม่ถูกต้องด้วยเราก็เกิดความทุกข์ในขณะที่แอบรักนั้นเนี่ยคนรอบข้างก็จะพยายามให้กำลังใจเอออะไรต่างๆโดยเฉพาะที่ถ้าแอบรักและคนที่เราไปแอบรักไม่มีแฟนด้วยอย่างนี้โอ้ยิ่งลุ้นกันใหญ่เลยทั้งทีมใช่ไหมครับ ถูกไหมครับทั้งหมดแค่นั้นเองครับเราจะทุกข์หรือเราจะสุขเนี่ยมันอยู่ที่ใจ แต่ถ้าเลือกทำอะไรซึ่งเป็นที่ยอมรับของสังคมอยู่ในคุณธรรมและจริยธรรมแล้วเราก็จะมีทุกข์น้อยลงใช่ไหมครับน้อง
เริมก็มักจะเป็นสองที่ใหญ่ๆเนาะเป็นจุดที่ popular ที่สุดก็คือที่ปากกับที่ อวัยวะเพศบางคนเป็นไม่บ่อยเป็นทีเดียวแล้วไม่กลับมาอีกเลยบางคนก็เป็นบ่อยเนาะมันก็จะมีแบบประเภทเป็นทุกสองอาทิตย์ก็มีนะเออในกรณีแบบนั้นน่าเห็นใจจริงๆนะครับ